วันนี้เราพูดถึงในมุมมองของการท่องเที่ยวนะคะที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมในหลากหลายมุมมองแล้ว เดี๋ยววันนี้นอกเหนือจากกูรูของเราแล้วก็ guest นะคะ วันนี้เรามี Vox Pop ในประชาชนทั่วๆไปค่ะว่านวัตกรรมเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยเขามีมุมมองเกี่ยวกับด้านนี้ยังไงบ้างเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
อยากให้มีระบบนำทางอยู่ที่บริเวณหน้ากระจกรถทุกคันครับผมเพื่อ หนึ่งเลยก็คือไม่หลงแล้วก็ไม่พาอ้อมนะครับ ประมาณนี้ครับผม
รถไฟความเร็วสูงที่ถึงทุกที่ จะได้เดินทางสะดวกไม่ต้องเสียค่าเครื่องบิน
ชิปการ์ดยืนยันตัวตนครับ เพราะไม่ต้องไปมัวนั่งเซ็นอะไรให้วุ่นวายครับ
แอปแนะนำร้านอาหารและกาแฟที่อร่อยจริง ๆ ก็บางร้านมันไม่อร่อยไง ขึ้นมาเยอะแยะ แต่จะไปรู้ได้ไงว่าไหนอร่อยจริงไม่อร่อยจริง
อยากมีผู้ช่วยจัดทริปค่ะ เหมือนสมมุติว่าเราจะไปปารีสอย่างเงี้ยเราก็แบบ list สถานที่มาเลยว่าเราอยากไปที่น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 ี่แล้วก็ลงวันที่แล้วก็ให้คนช่วยคิดจัดให้เลยว่าเราต้องไปที่ไหนก่อนตอนนี้ต้องไปตรงไหนคนเยอะไหมอะไรอย่างนี้
และนั่นก็เป็นความคิดเห็นของประชาชนทั่วไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมการท่องเที่ยวแน่นอนว่าหลาย ๆ ไอเดียหลาย ๆ มุมมองก็แตกต่างกันไปอย่างแน่นอนนะคะ